สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอรวรรณบำรุง ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติงานด้านโรคไม่ติดต่อ ที่สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 1 กรุงเทพ ซึ่งดิฉันมีประสบการณ์ในการทำงานที่สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 1 กรุงเทพ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2546 นะคะ แล้วก็จะทำงานเกี่ยวกับโรคไม่ติดต่อมาโดยตลอด และมีในเรื่องของการที่สามารถที่จะจัดงานอีเวนต์เกี่ยวกับการรณรงค์เบาหวานความดันหัวใจ แล้วก็ในเรื่องของการที่เป็นทีมในการตรวจราชการ สามารถที่จะเป็นผู้ประเมินตามตัวชี้วัดของการตรวจราชการ ปีละ 2 รอบนะคะ ความประทับใจในการที่ได้ทำงานในส่วนของ กรมควบคุมโรคนะคะ รู้สึกประทับใจในการที่ตัวเองเนี่ยสามารถที่จะสร้างทีมงาน ซึ่งเป็นทีมงานทั้งภายในหน่วยงานและก็ภายนอกหน่วยงาน เช่นในหน่วยงานของกรมอนามัย กรมสุขภาพจิต แล้วก็ กรมการแพทย์ ซึ่งหน่วยงานที่ได้ประสานความร่วมมือเนี่ย เราได้มิตรภาพที่ดีจากทุกท่าน และสามารถที่จะมาบูรณาการการทำงานด้านโรคไม่ติดต่อให้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ ข้อเสนอแนะในการที่เราจะทำงานให้ดีนะคะ เราจะต้องมีความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองตลอดเวลา ต้องแสวงหาความรู้ แล้วก็ต้องมีการตั้งเป้าของความสำเร็จไว้ด้วยว่าการทำงานแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องการความสำเร็จในระดับไหน และจะต้องมีการประเมินจุดอ่อนจุดแข็ง เพื่อที่ครั้งต่อไปในการทำงานเนี่ยเราจะต้องทำงานให้ดีขึ้นกว่าเดิมเสมอค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมาลีเกิดพันธ์นะคะนักวิชาการ สาธารณสุขชำนาญการพิเศษนะคะ เป็นผู้รับผิดชอบงานวัณโรคนะคะ ตั้งแต่จบมาก็ได้ทำงานวัณโรคเลย เพราะฉะนั้นจะเป็นลูกหม้อของงานวัณโรคนะคะ บอกว่างานวัณโรคนี่ จะ มีอะไรที่ทำให้ประทับใจบ้างนะคะ ก็คิดว่าโดยระบบงานเนี่ยจะเป็นงานเชิงคุณภาพนะคะ จะทำให้เราเป็นคนมีเหตุมีผล แล้วก็ส่งเสริมทำให้เรามีการเจริญเติบโตได้ในสายวิชาชีพของเรา เช่นตัวดิฉันเองนี่ก็เริ่มตั้งแต่ C1 นะคะ ก็ตอนนี้ได้ถึง C8 C9 ก็ยัง โอเคทำเกี่ยวงานวิชาการเกี่ยวกับวัณโรคทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นตัวยืนยันได้ว่า วัณโรคนี้จะทำให้เราเติบโตในสายงานได้ ส่วนว่าวัณโรคนี้จะทำให้เราติด ป่วยเป็นวัณโรคไหม ก็บุคลิกภาพก็จะเป็นตัวยืนยันอีกส่วนหนึ่งนะคะ เพราะวัณโรคนี่โดยภาพแล้วนี่จะทำให้ ผู้ที่ป่วยเนี่ยผอมลงน้ำหนักลดนะคะ แต่ตัวฉันเองนี่ทำงานมา 30 ปีก็ยังอ้วนท้วนสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับทำให้เรารู้ว่าจะทำอย่างไรที่ทำให้เราไม่ป่วยเป็นวัณโรคนะคะ ฉะนั้นการที่บอกว่างานวัณโรคนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวไหม จะ ถ้ารับผิดชอบงานแล้วจะป่วยไหมอันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวและถ้าเรารู้ทฤษฎีแล้วเราก็สามารถป้องกันไม่ให้เราป่วยเป็นวัณโรคได้นะคะทีนี้ความประทับใจในงานวัณโรคนี้นะคะก็บอกว่างานเป็นเชิงคุณภาพแบบที่กล่าวไปแล้วนะคะก็ทำให้เราสามารถที่จะ หา ปัญหาอุปสรรคในการทำงานเนี่ยมาสามารถผลิตเป็นงานวิชาการได้ก็ใช้เป็นประโยชน์ในการที่จะ พัฒนาตัวเราเองให้อยู่ในระดับที่สูงขึ้นได้ในสายงานวิชาชีพได้ค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนที่ทำงานวัณโรคก็ บอกไม่ต้องกลัวป่วยแล้วก็สามารถเติบโตได้อันนี้ก็จะทำให้พวกเรา น่าสนใจนะคะว่างานวัณโรคนี้มีประโยชน์ทั้งกับคนทั่วไปกับตัวเราเองด้วยนะคะทีนี้ข้อแนะนำในการทำงานนะคะบอกว่าอะไรที่จะเป็นปัจจัยที่จะทำให้เราอยู่ในสายงานได้ดีนะคะก็คงเป็นเรื่องของจิตใจอะค่ะถ้าเรามีใจให้กับงานแล้วนะคะทุกปัญหาทุกอุปสรรคสามารถแก้ไขได้นะคะเราคิดว่าเราน่าจะสำลิดผลได้ถ้าสมมติเรามีใจให้กับงาน นะคะส่วนปัญหาอื่นๆนี่ คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเป็นอุปสรรคเลยในสายงานของงานวัณโรคนะคะแล้วก็งานวัณโรคนี้จะบอกว่า สามารถทำให้สังคมยอมรับเราได้ไหมก็ได้นะคะ ก็ตัวเองก็คิดว่าเป็นภาคภูมิใจส่วนหนึ่งที่บอกว่าคนในสังคม เขตที่เรารับผิดชอบนี้นะคะก็ยอมรับนะคะก็ คงมีข้อเสนอแนะเพียงเท่านี้นะคะก็คงขอบคุณณโอกาสนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพันนีฤทธิ์สำเร็จนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพ อยู่ตึกแยกโรคสถาบันบำราศนราดูร ก็ ตัวเองเป็น หัวหน้าตำแหน่งหัวหน้าตึกนะคะ ก็ ปฏิบัติงานที่หน่วยงานนี้มาตั้งแต่ปี 2547 ค่ะ ก็คือช่วงแรกๆที่ได้รับมอบหมายจาก หัวหน้าพยาบาลให้มาอยู่ตึกนี้ ตัวเองก็มีความรู้สึกว่าตัวเองกลัวที่ทำไมจะต้องมาอยู่ตึกนี้ ตึกที่แบบต้องรับผู้ป่วยโรคติดต่อร้ายแรง ทำไมจะต้องเป็นเรา ตอนแรกก็คิดว่าแบบเราไม่มั่นใจไงคะ เผอิญมีน้องคนนึงมาถามพี่ว่าพี่กลัวอะไรเหรอ คือตอนนั้นอะยังไม่ได้ให้คำตอบพี่ไปนอนคิดอยู่วันหนึ่งวันกับอีกหนึ่งคืน ก็ได้คำตอบว่าเออใช่เรากลัวหนึ่งเรากลัวการเปลี่ยนแปลง เราต้องรับผิดชอบในหน้าที่มากขึ้น แล้วก็พี่กลัวโรคติดต่อร้ายแรงเหรอ กลัวติดโรคหรือเปล่า เราก็ได้คำตอบ ตอนนั้นเรายังไม่ได้คำตอบ พอตอนหลังเรามาคิดว่า เออ ถ้าเกิดเราต้องรับผิดชอบดูแลคนไข้โรคติดต่อเนี่ยค่ะ ทำยังไง เราถึงจะไม่ได้รับเชื้อจากคนไข้นั้น ก็มาคิดว่าความรู้ที่เราต้องมีเพิ่มขึ้น เช่น ในเรื่องของการติดต่อของโรคแต่ละโรคซึ่งร้ายแรง มันติดต่อทางไหน ถ้าเรามีวิธีป้องกันที่ มีหลักการ ในเรื่องของการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อค่ะ เราก็มีสิทธิ์น้อยมากที่ได้รับเชื้อจากคนนั้นค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นจุดประกายที่ว่า เราจะต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ ความประทับใจที่ณปัจจุบันที่ในหน่วยงานที่พี่ทำงานอยู่เนี่ยค่ะ ก็คือว่าน้องๆ ของพี่ทุกคนที่มาปฏิบัติงานที่ตึกนี้ค่ะ ยอมใจเขาอะค่ะ คือเขามีความกล้าที่จะมาอยู่ตรงหน่วยงานนี้ ความกล้าที่เขามีเนี่ยค่ะทำให้พี่ประทับใจ แล้วก็ความสามารถที่เขามีอยู่ในเรื่องของ competency ในเรื่องการดูแลคนไข้โรคติดต่อ ในเรื่องของการดูแลคนไข้วิกฤต แล้วก็หลักการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อเนี่ยค่ะเขามีหมดเลย พี่ก็เลยอุ่นใจที่ว่าน้องๆสามารถปฏิบัติงานตามที่เราได้ให้คำแนะนำไปได้ อันนี้ก็จะเป็นความประทับใจอันหนึ่งค่ะ ในเรื่องของคำแนะนำหรือว่าสิ่งที่อยากจะถ่ายทอดนะคะ ก็คือพี่คิดว่าความกล้าอันหนึ่งนะคะ แล้วก็อย่าหยุดที่จะเรียนรู้ในเรื่องของ โรคติดต่อใหม่ๆ เราต้องหาความรู้อยู่ตลอดเวลา อย่ากลัว ที่จะเผชิญหน้ากับมัน ถ้าเรายึดมั่นในหลักการของหลักการควบคุมและป้องกันการแพร่กระจายเชื้ออย่างเคร่งครัด รับรองค่ะว่าเราไม่มีวันติดโรคจากคนไข้แน่ และอีกอันหนึ่งก็คือ ประสบการณ์หรือ เหตุการณ์ที่มันไม่พึงประสงค์หรือที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคือบทเรียน เราจะต้องฟันฝ่าแล้วก็พัฒนางานของเราไปให้ได้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ชื่อนลินีศรีพวงนะคะ ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาวิชาการอาชีวนามัยและสิ่งแวดล้อมจังหวัดระยอง ซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัดสำนักโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ประสบการณ์ทำงานนี่ ทำงานตอนนี้ประมาณ 26-27 ปีแล้วในอายุราชการ เริ่มตั้งแต่สำนักโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมสมัยเมื่อก่อนนู้นเป็นกองอาชีวอนามัยอยู่ที่กรมอนามัย พอตอนปี 2545 ก็มีการปฏิรูปราชการ กองอาชีวอนามัยกรมอนามัย ได้ปรับขึ้นมาเป็นสำนักโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม แล้วก็ย้ายมาอยู่ในสังกัดของกรมควบคุมโรค ตั้งแต่ปี 2545 ก็เลยมาเป็นข้าราชการจากกรมอนามัยกลายมาอยู่ในสังกัดของกรมควบคุมโรค แล้วก็ในปี 2554 ได้ รับมอบหมายให้ไปเป็น ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาวิชาการอาชีวนามัยและสิ่งแวดล้อมจังหวัดระยองตั้งแต่ปี 2554 เป็นต้นไปงบประมาณปีนั้นนะคะ การลักษณะการทำงานที่ผ่านมา ในเนื้องานของการทำงานเนี่ยก็จะทำงานทั้งด้านอาชีวนามัยและก็ทางด้านสิ่งแวดล้อมโดยเน้นทางด้านพิษวิทยาเพราะว่าตอนหลังไปเรียนจบทางด้านนี้มาเพราะว่าจบ คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ด้านอาชีวนามัยแล้วก็มาจบปริญญาโทเภสัชศาสตร์ มหาบัณฑิตสาขาสรีรวิทยาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็มาจบพิษวิทยา ที่ประเทศญี่ปุ่นที่โตเกียว Medical and Dental University ฉะนั้นลักษณะที่ได้รับมอบหมายงานก็จะเน้นทางด้านพิษวิทยาสารเคมีที่มีผลต่อสุขภาพก็จะเน้นทางด้านเรื่องนี้เป็นหลักแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ได้รับมอบหมายให้ทำค่าไทย BDI ก็คือค่าดัชนีชี้วัด ทางชีวภาพสำหรับคนไทยที่จะใช้ประเมินผลกระทบแล้วก็เฝ้าระวังสุขภาพสำหรับคนไทยซึ่งเมื่อก่อนนี้ในประเทศไทยเราใช้ค่าของต่างประเทศ และในลำดับต่อไปก็จะทำค่าอ้างอิงทางสุขภาพ reference value สำหรับ ในสิ่งแวดล้อมชุมชนของคนในชุมชนด้วยซึ่งเราก็จะได้มีค่าของคนไทยโดยที่ไม่ได้ใช้ค่าของต่างประเทศนะคะ แล้วก็ใช้สำหรับคนงานที่จากประเทศอื่นๆมาทำงานในประเทศไทยด้วยนะคะจะเป็นค่าแนะนำทางวิชาการความประทับใจนี่ครั้งหนึ่ง ที่ประทับใจมากๆเลยจริงๆในการทำงานมีการประทับใจหลายเรื่องหลายราวในแต่ละปี แต่ว่าเมื่อตอนปี 2553 นะคะได้มีโอกาสไปกับทีมของคณะผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ผู้บริหารของกรมควบคุมโรคนะคะเข้าไปร่วมในการประชุมสมัชชาอนามัยโลก ที่องค์การอนามัยโลกใหญ่ที่กรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ได้รับหน้าที่เป็นผู้แทนประเทศไทยในการนำเสนอเกี่ยวกับข้อเสนอแนะนโยบายเกี่ยวกับเรื่อง Chemical Management หรือการจัดการสารเคมี ก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ได้เห็นการทำงานระหว่างประเทศแล้วก็การนำข้อเสนอในประเทศไทยไปเป็นข้อเสนอ ให้ในเวทีโลกได้เข้าใจว่าเราจะควรจะต้องทำยังไง ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีอีกประสบการณ์หนึ่งก็คือพอมาเป็นผู้อำนวยการศูนย์ที่ระยองตอนปี 2554 ปรากฏว่าพอปี 2555 วันที่ 5 พฤษภาคม 2555 เวลาประมาณ 15 นาฬิกา ที่มักจะนิยมเรียกกันว่าเป็นเสาห้า อิทธิพลของเสาห้าตอนนั้น มีการระเบิดของโรงงานครั้งยิ่งใหญ่ แห่งหนึ่งซึ่งระยองเนี่ยเคยเชื่อมั่นว่าจังหวัดระยองเนี่ยทีมโต้ตอบเหตุฉุกเฉินเนี่ยเอาอยู่ในทุกสถานการณ์ปรากฏว่าครั้งนั้นเป็นครั้งแรกที่รุนแรงที่สุดเท่าที่ระยองเคยมีมาแล้วก็เอาไม่อยู่ จะต้องคุณเครือข่ายหลายๆจังหวัดข้างเคียงเข้ามาช่วยด้วย ทหารก็ต้องเข้ามาช่วยด้วยตอนนั้นตัวเองเพิ่งไปเป็นผู้อำนวยการศูนย์ใหม่ๆได้ประมาณสักปีหนึ่งปรากฏว่าทีมงานคนก็มีน้อยและเจ้าหน้าที่แลบเนี่ยจะต้องตรวจแลบทั้งวันทั้งคืน ก็ประทับใจมากที่ลูกน้องไม่หนีถึงแม้จะมีเหตุการณ์ระเบิดนะคะก็เห็นสภาพที่เขาแตะมือกันทำ24 ชั่วโมงแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้วก็ต้องเอาผลไปคุยกับชุมชนด้วย อันนี้เป็นความประทับใจว่า เกิดเหตุการณ์รุนแรงแต่ว่าเรายังร่วมมือร่วมใจกันดูแลประชาชนนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องขอบคุณทีมงานมากๆเลยที่ เกิดเหตุการณ์เสาห้าแล้วก็ยังอยู่กันนะคะอันนี้ก็เป็นกำลังอันสำคัญของกรมควบคุมโรคนะคะ ส่วน ของเกี่ยวกับเรื่องของ ลักษณะของการทำงานนะคะการทำงานเนี่ยตัวเองเนี่ยคิดว่า ถ้าเรามีใจรักในการทำงานนะคะแล้วก็เราคิดว่างานที่เราทำเนี่ยเป็นงานที่เป็นประโยชน์กับประชาชน หลายครั้งเนี่ยมันอาจจะเจออุปสรรค อาจจะเจอจากหลายๆด้านที่เกิดความ ไม่ราบรื่นมั่งงบประมาณไม่มีมั่งคนไม่มีบ้างก็พยายามที่จะแก้ไขกันไปหารือกับผู้ใหญ่ หรือว่าบางทีชิ้นเนื้องานใหม่ๆเนี่ยยากแล้วก็ เป็นเรื่องใหม่ที่ยังไม่เคยเจอมาก่อนคนก็อาจจะไม่เข้าใจพอไม่เข้าใจการทำงานก็จะยากในช่วงแรกๆถ้าเกิดว่าถอดใจงานก็จะไม่เสร็จเพราะนั้นก็อยากจะ ในส่วนตัวเองเนี่ยก็จะคิดว่าถ้าเกิดว่าเราคิดว่ามันเป็นเรื่องงานที่สำคัญและเป็นประโยชน์กับประชาชนก็ให้มุ่งมั่นทำต่อไปนะคะก็ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่คิดว่าในการทำงานที่จะประสบผลสำเร็จก็คือเราจะต้องมีใจรักในวิชานั้นจริงๆสายงานนั้นจริงๆแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะให้มันประสบความสำเร็จนะคะก็เป็นเรื่องที่ตัวเองประสบมาแล้วก็อยากจะถ่ายทอดให้รุ่นต่อไป ได้รับทราบตรงนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฉลวยเศรษฐกิจค่ะ ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษค่ะ อยู่สถาบันราชประชาสมาสัย ก็ดูแลรับผิดชอบเกี่ยวกับงานควบคุมโรคเรื้อนค่ะ ปัจจุบันก็จะรับผิดชอบดูในเรื่องของงานระบาดวิทยาค่ะ ทีนี้ในเรื่องของที่รับราชการเนี่ยนะคะ ทำไมถึงมารับราชการตรงนี้ ก็คือตัวเองเนี่ยเป็นนักเรียนทุนค่ะ นักเรียนทุนพยาบาลของกองโรคเรื้อน จบแล้วก็เลยมาทำงานที่ของกองโรคเรื้อนนะคะ ตอนแรกเขาก็จะให้เลือกค่ะ ก็จะมีให้เลือกว่าจะต้องไปทำงานที่ตามภูมิภาคต่างๆก่อนนะคะ ก็ตัวเองก็จะเลือกไปทำงานที่แห่งแรกเลยค่ะ ก็คือศูนย์โรคเรื้อนเขตที่จังหวัดลำปาง เมื่อปี 2525 ค่ะ ตอนนั้นก็จะทำงานในตำแหน่งของเป็นพยาบาลค่ะเขาจะศูนย์โรคเรื้อนเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการคัดกรองโรคเรื้อน ก็จะทำหน้าที่เป็นพยาบาลและก็ตรวจรักษาโรคเรื้อนนะคะ ตอนนี้เพื่อนก็จะ ซักถามอยู่ตลอดเวลาว่าเฮ้ยทำงานโรคเรื้อนไม่กลัวเหรอ ก็คงจะเหมือนกับโรคอื่นๆที่เป็นโรคสามารถที่จะติดต่อได้ แต่ตัวเองก็พยายามอธิบายว่าในเมื่อ ตัวเองได้ศึกษาเรียนรู้แล้วเนี่ยว่าโรคเรื้อนเนี่ยมันติดต่อยาก มันไม่ได้ติดต่อได้ง่ายนะคะ ก็พยายามบอกเขา แล้วก็เมื่อตรวจไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะรู้สึกว่าตัวเองจะภูมิใจว่าเฮ้ยเราตรวจเจอคนไข้โรคเรื้อน แล้วมีเคสหนึ่งที่จะเป็นเด็ก อันนี้จำได้แม่นเลยนะคะ เป็นเด็กอายุประมาณ 13-14 ปี โรคเรื้อนเนี่ยค่ะ ความรุนแรงของมันเนี่ยถ้าเป็นโรคทั่วๆไปเนี่ยคือเมื่อเจอปุ๊บรักษาก็จะหาย แต่โรคเรื้อนเนี่ยสามารถที่จะทำให้เกิดความพิการได้ค่ะ แต่นี้เด็กที่เป็นเนี่ยก็ อาการเนี่ยแสดงถึงเขามีโรคเห่อและภาวะเส้นประสาทอักเสบที่จะนำไปสู่ถ้าทิ้งไว้เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เจอเนี่ยก็จะทำให้เกิดพิการได้ ตัวเองก็สามารถที่จะ ให้การรักษาได้ทัน เขาไม่พิการ อันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจ แล้วก็ยังตามเขาอยู่ต่อตลอดเวลาว่ากินยาครบไหม แล้วก็ตอนนี้เขาพิการไหม อันนี้ค่ะ ก็สามารถตัวเองเนี่ยสามารถทำให้เด็กคนหนึ่งเนี่ยไม่พิการได้ ก็จะตัวเองก็จะเป็นความภาคภูมิใจนะคะ เริ่มทำงานตั้งแต่ปี 2525 จนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะ ก็ 32 ปีละค่ะ แต่นี้ความภาคภูมิใจอีกอันหนึ่งที่สูงสุดเลยนะคะ ก็คือเมื่อปี 2541 นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งในคณะที่ได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพราะว่าโรคเรื้อนเนี่ยค่ะ ก็อยู่เป็นโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่แล้วนะคะ แต่นี้ท่านก็ทรงตามงานว่างานควบคุมโรคเรื้อนเนี่ยเคยบอกว่าจะสามารถกำจัดกวาดล้างโรคเรื้อนให้หมดไปเนี่ย ตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว เมื่อปี 2541 เนี่ยคณะผู้ปฏิบัติงานโรคเรื้อนก็ได้เข้าเฝ้าและถวายรายงานค่ะ ก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง แล้วท่านก็ยังบอกว่า ในเมื่อตอนนี้จะเห็นว่าโรคเรื้อนเนี่ยมันน้อยลงไปแล้ว ก็อย่าได้นิ่งนอนใจหรือชะล่าใจ ขอให้ทุกคนเนี่ยยังต้อง ทำงานทุ่มเท ทำงานควบคุมโรคเรื้อนนี้ต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรารับมา ทำงานอยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะ และอีกอันหนึ่งก็คือเหมือนตะกี้ที่ได้กล่าวไปแล้วว่า 32 ปีของการทำงานเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยที่มาทำเมื่อปี 2525 นะคะ มีคนไข้โรคเรื้อนอยู่เนี่ยต่อปีเนี่ย 4,000 กว่ารายนะคะ แล้วทั่วประเทศที่กำลังรักษาอยู่เนี่ย 40,000 กว่าราย จนถึงปัจจุบันเนี้ยโรคมันลดลงเมื่อปีสิ้นปี 56 เนี่ยนะคะ เหลือประมาณ 200 รายต่อปี และมีคนไข้ที่รักษาทั่วประเทศเนี่ยไม่ถึง 600 รายนะคะ อันนี้ก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยก็ เป็นส่วนหนึ่งอะในความภาคภูมิใจอันนี้ที่ว่าสามารถที่จะทำให้โรคมันลดน้อยลงไปนะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากรุ่นน้องๆต่อไปนะคะ ในเรื่องของการทำงานก็คือ อยากจะฝากว่าเหมือนเราที่ว่าโรคเรื้อนเนี่ยลดน้อยลงไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเราคนเดียวมันก็คือรุ่นจากพี่ๆนั่นเองที่ทำงานอย่างเข้มแข็งแล้วก็มีความมุ่งมั่นนะคะว่าอยากจะส่งต่อน้องๆว่า ทำอย่างไรที่เราจะทำงานควบคุมโรคเรื้อนเนี่ยให้มันกำจัดแล้วก็กวาดล้างโรคเรื้อนให้หมดไปจากประเทศไทยค่ะแล้วก็โดยยึดหลักของว่าเราทำงานเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะอันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อวีนาพิมพ์แก้ว ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ สถาบันและประชาสมาสัย ทำงานโรคเรื้อนมาทั้งหมด 34 ปี เพราะได้รับทุนของกองโรคเรื้อนสมัยก่อนนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนงานเลย อยู่เกี่ยวกับงานโรคเรื้อนมาตลอดทั้งในระดับเขต แล้วก็ระดับประเทศนะคะ ระดับเขตเมื่อก่อนก็อยู่ศูนย์โรคเรื้อนเขตนครหลวง แล้วก็ อยู่สำนักงานป้องกันควบคุมโรคเขต1กรุงเทพ สถานบัตรโรคผิวหนังวัดมกุฏกษัตริยารามนะคะ แล้วก็ มาอยู่ในระดับประเทศก็คือกองโรคเรื้อนสมัยก่อนนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็กองโรคเรื้อนรวมกับโรงพยาบาลพระประแดงนะคะ ก็เป็นสถาบันและประชาสมาสัย ก็ทำงานอยู่ที่กลุ่มกำจัดโรคเรื้อนนะคะ ความประทับใจในการทำงานนะคะ คือภูมิใจที่ว่า เราสามารถทำงานในขณะที่ โรคเรื้อนยังมีความชุกโรคสูงเนาะ จนกระทั่งปัจจุบันนี้ความชุกโรคต่ำจนไม่เป็นปัญหาสาธารณสุขแล้วนะคะ แล้วก็ โรคเรื้อนเป็นโรค ที่อยู่ในโครงการพระราชดำริของในหลวงนะคะ เมื่อเราทำงานได้สำเร็จ จนกำจัดโรคเรื้อนไม่มีปัญหาสาธารณสุขแล้ว ก็มีได้เข้าเฝ้าในหลวงนะคะ นี่ก็คือเป็นความประทับใจ คืออยากจะฝาก บอกน้องๆรุ่นต่อๆไปไม่ว่าจะเป็นแพทย์หรือนักวิชาการสาธารณสุขนะคะ ไม่อยากจะให้ ปฏิเสธงาน ในการที่ว่าอย่างเช่นการไปนิเทศงาน ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ซึ่งบางคนก็จะปฏิเสธไม่ยอมไปนะคะ ตรงนี้ สำคัญนะคะ ถ้าเราปฏิเสธ ซึ่งตรง จังหวัดชายแดนใต้ยังมีปัญหาโรคเรื้อนอยู่เยอะ เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ช่วยกันนะคะ